ของงานของเรานะคะ ระหว่างที่เราเรียนออนไลน์อยู่ก็คือครูจะให้ทำรายงานนะคะ1ฉบับ1เล่มนะคะ รายงานเป็นเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ไม่ยากเลย หัวข้ออะไรคุณ list มาไว้ให้หมดแล้ว เรามีหน้าที่แค่หาข้อมูลแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษรายงาน ที่เป็นขนาด A4 นะคะ ยังไงบ้าง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ โอ้ย เห็นหน้าจอครูไหมตอนนี้ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าปกรายงานนะคะ เดี๋ยวครูจะ ไม่ใช่ครูจะแชร์สิ ครูแชร์ให้แล้วนะคะ ครูแชร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เขียนแบบนี้เลย นะ ตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็จะมีอะไรบ้าง รายงานใช่ไหม เรื่องอะไร จะทำโดยใคร ใครเสนอใคร แค่นั้นเอง อันนี้มีให้แล้วเรียบร้อย หนูก็ไปดูมา ทีนี้มาดูคำนำ เห็นคำนำไหมคะ คำนำครูก็พาเขียนแล้วเรียบร้อย หนูแค่คัดลอกมา แล้วทีนี้ตรงนี้มาดู ซึ่งรายงานฉบับนี้มีเนื้อหาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หัวข้อที่เราจะเขียนนั่นแหละนะคะ หัวข้อที่เราจะเขียนมีอะไรบ้าง หนึ่ง อาจจะเป็นความหมาย ตัวอย่างนะ ความหมาย ของโปรแกรมใช่ไหม Microsoft อะไรนะ เราเรียนโปรแกรม Microsoft อะไรนะ Excel ใช่ไหมExcel ความหมายคุณสมบัติประโยชน์อะไรก็ว่าไปไล่ไปให้หมดนะคะ ทีนี้ก็สารบัญตัวอย่างสารบัญมีให้เรียบร้อยนะคะ นี่เนื้อหารายงานต่อไปเป็นส่วนของเนื้อหารายงาน เนื้อหารายงานจะประกอบไปด้วย5 9หัวข้อนะคะ ก็คือเอา9หัวข้อนี่แหละไปเขียนใส่ตรงเมื่อกี้นี้นี่ เห็นไหมนี่ นี่ไปเขียนให้ครบ1 ถึง 9นี่ หัวข้อ ที่ครูให้ ไปศึกษา เขียนลงตรงนี้ งงไหม เขียนใส่ตรงคำนำ งงไหมคะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เข้าใจปะเนี่ย
งงอยู่ค่ะนิดนึง
เอางงเหรอ
เข้าใจอยู่ค่ะ
ตรงคำนำใช่ไหมคะ เขาบอกว่ารายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาประยุกต์การใช้งานโปรแกรมตารางคำนวณใช่ไหม อะไรเนี่ย หนูลอกมาให้หมดเลยใช่ไหมคะ ครูมีตัวอย่างให้แล้วเนี่ย เห็นไหม อ่ะทีนี้ เขาก็บอกว่าพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเขาบอกว่ารายงานนี้มีเนื้อหาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราจะเอาที่ไหนมาเขียนก็คือเอา9หัวข้อเนื้อหารายงานเห็นไหมนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่เอาไปเขียนใส่ ความหมายของโปรแกรมคุณสมบัติที่สำคัญประโยชน์ขั้นตอนการเปิดปิดและบันทึกข้อมูลประเภทของข้อมูลถ้าเขียนไม่ครบก็เขียนบอกว่าเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ก็เอามาใส่ เอามาจาก หัวข้อที่ครูให้ศึกษา นี่เอามาเขียนลง เขียนหัวข้อมันลงไปมีอะไรบ้างเนื้อหาในรายงานเราน่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างแค่นี้บอกเข้าใจบ่นี่ เข้าใจบ่นี่
เข้าใจแล้วค่ะ
ขอบคุณที่เข้าใจค่ะถ้าเขียนมาไม่ถูกนะคะจะให้ไปเขียนใหม่นะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ต่อไปสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือ ครูไม่ได้ทำอาทิตย์เดียวนะคะครูให้ทำประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะงานนี้ถ้าสมมุติว่ามันยังออนไลน์อยู่คุณต้องทำให้เสร็จให้ทันนะคะเปิด onsite มาต้องได้ส่งนะคะ อ่ะ ความหมายของโปรแกรม Microsoft Excel ก็ไปหามา หาเองได้บอหูจัก Google บอ ฮัลโหลตอบหน่อย คุยกับครูหน่อยลูก
รู้จักค่ะ
ก็ไปหามา
รู้จักค่ะ
หัวข้อในรายงานเราเนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้นะคะ เอาไปเขียนลงแต่ละหัวข้อเนี่ยไปหามา สืบค้น ด้วย ตนเองนะคะ นี่หาแต่ละหัวข้อนี่หาไปหาให้มันครบเขียนลงไปในกระดาษรายงาน เขียน ในกระดาษ รายงานขนาด A4 อ้าวปากกาแบตหมด ขอบคุณ ขนาด A4 นะคะขนาด A4 พิมพ์มาว่าอะไรปะ เสร็จขนาด A4 นะ แค่นี้เองมี9หัวข้อก็ไปค้นหามาทำลงในกระดาษ A4 ให้เรียบร้อยต่อไปค่ะมาดูตรงนี้ค่ะเอกสารอ้างอิงตรงนี้สำคัญมาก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  อ่ะมาดูทำไมสำคัญยังไงเดี๋ยวนะหาปากกาก่อนแป๊บนึง อันนี้ดูให้ดีตั้งใจฟังนะคะเพราะถ้าไม่ตั้งใจฟังเดี๋ยวมันสิหลง มันสิบ่เข้าใจ ให้หนูดูตรงเอกสารอ้างอิงรู้จักเอกสารอ้างอิงไหม เคยเขียนเอกสารอ้างอิงไหม เคยไหม
น่าจะเคยอยู่ค่ะ
เวลาที่เราค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะรู้จัก URL ไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า URL เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย URL เนี่ย หรือว่าเว็บไซต์ลิงก์ของเว็บไซต์ ดูยังไงคะครู เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ใครหายไปแล้ว ใครทิ้งครูไปแล้ว สมมติว่าเราเข้ามาในเว็บนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะค้นหาอะไรนะ ความหมายของโปรแกรม Excel เนาะ ชึบใช่ไหมคะ เราค้นอันนี้ค้นใน Google แล้ว ครูก็เลือกหนึ่งเว็บไซต์ใช่ไหม นี่ความหมายและ นี่ ความหมายนี่เห็นไหม มันก็มีมาให้นี่เห็นไหมคะ ครูก็จะเขียนลงไป สมมุติว่าครูเขียนนะ ครูก็เขียน คัดลอกปึ๊บ เสร็จแล้ว อ่ะ สมมติว่าอันข้างล่างนี้เป็นหน้ากระดาษรายงานครูนะ สมมุตินะ ครูก็เอามา เขียนลง ให้เรียบร้อย อ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้สมมติว่าอันนี้เป็นหน้ารายงานครูนะ พอครูทำเสร็จแล้วใช่ไหม หน้านี้ครูจะต้องคัดลอกเอาตรงนี้ค่ะ นี่หนูเห็นข้างบนไหมที่มันจะมีตรงนี้ HTTPS เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าลิงก์หรือว่า URL นะคะ ให้เราเขียนเอาให้หมดเลยนะ ให้ครบทุกตัวอักษร เอามาเขียนตรงคำนำนะคะ เอามาเขียนตรงคำนำ อันนี้ลบแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ อันเมื่อกี้เรื่องอะไรนะ เมื่อกี้ค้นหาเรื่องอะไร เรื่องอะไร ความหมายของโปรแกรมใช่ไหมคะ ใคร เราต้องดูก่อนว่าใครเป็นผู้แต่ง ใครเป็นผู้แต่ง ไหนไล่ดูซิ ใครเจ้าของผลงานมีไหม หาดูในเว็บไซต์นั่นแหละมันจะบอกอยู่นะคะ อันนี้บอกไหมนะ อ่ะ อันนี้ไม่บอกนะคะว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ ครูก็จะเขียนแบบนี้นะลูก ดูนะ ไม่ปรากฏ ชื่อผู้แต่งเขียนแบบนี้นะคะ จากนั้นต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นจุดใช่ไหม ตามด้วยจุด แล้วก็ปีที่สืบค้น ปีที่สืบค้นปีนี้ปีอะไร มันใช่ปีที่สืบค้นหรือเปล่า ใช่สิ อ่ะ ปีนี้ปี 2000 ยัง
2565ค่ะ
อ่ะ 2000 เอา โอเค เอา 2565 ก็ได้อ่ะ 2565ใช่ไหมคะ แล้วก็วงเล็บปิดตามด้วยจุด แล้วก็บอกว่าชื่อเรื่องใช่ไหมเมื่อกี้เราค้นหาชื่อเรื่องอะไรนะ เมื่อกี้เราหัวข้อมาอะไร ความหมายใช่ไหม
ความหมายของ ความหมายของ
ความหมายและอะไรเมื่อกี้หัวข้อมันว่ายังไง เดี๋ยวขอดูก่อน ความหมายและส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรมนี่เห็นไหม เห็นไหม ความหมายและ ส่วนประกอบ ของถ้าไม่พอลงมาข้างล่าง ของ หน้าต่างโปรแกรม Microsoft ครูขอย่อนะคะ Microsoft Excel นะ ครบ แล้วก็ตามด้วยอันนี้เครื่องหมายอะไรแบบนี้นี่ตัวนี้นี่เครื่องหมายอะไร นี่เขาเอิ้นยังนี่ เครื่องหมายยังนี่ สู
คอมมา
ขอบคุณค่ะคอมมา คอมมาแล้วก็บอกว่าสืบค้นเมื่อวันที่เมื่อวันที่เท่าไหร่ สมครูหาวันนี้ใช่ไหมก็เป็น18 มกราคม 2565แล้วก็ตามด้วยจุดแล้วก็จากนี่จากเห็นไหม จากไหนตามด้วยจุดเมื่อกี้เว็บที่ครูคัดลอกมาใช่ไหมคะครูก็เอามาเขียนลงใช่ไหมคะ HTTP อะไรบ้าง ไม่เขียนนะตอนนี้ยาวไปเดี๋ยวนักเรียนจะ ง่วงนะคะ ครูก็จะคัดลอกมานี่ก็เลือกตรงนี้นะคะคัดลอก นะ ลูกลองเขียนเอานะเพราะว่า วางได้ไหมเนี่ย เอามันคือวางไปไหนสู ได้แล้วนะคะมันก็จะยาวๆหน่อยนะ ประมาณนี้ พอเข้าใจไหม ต่อไป
เข้าใจค่ะ
ต่อไปหาเรื่องอะไรค้นหาอะไรต่อเราก็เป็นหมายเลขอะไรคะต่อไปหมายเลขอะไร หมายเลข3ต่อใช่ไหม
เลข3
ผู้แต่งใครผู้แต่งก็ใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยจุดแล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ปีที่สืบค้นใช่ไหมนี่ปีที่สืบค้น นี่อันนี้ปีที่สืบค้นก็ใส่เข้าไปปีนี้ก็2อันนี้ก็จะเหมือนกันหมดเลย2565ใช่ไหมเพราะว่าเราสืบค้นปีนี้ตามด้วยจุดตามด้วยชื่อเรื่องที่เราสืบค้นชื่อเรื่องอะไรดูหัวข้อมันนะคะ แค่นั้นเองยากไหมทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
โอเค ทำได้เนาะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวทำไปทีละอย่างก่อนนะคะแต่ว่าไอตัวเอกสารอ้างอิงเนี่ยเราต้องเขียนไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราเปิดค้นหาเว็บใช่ไหมคะเราจะต้องเอา URL ตัวเนี้ย มาเขียนใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราห้ามกับสิหลงบัดนี้เขาเขียนแล้วเขาปิดไปก็สิจำบ่ได้ว่าเอามาจากเว็บใดอีกสินะ เขียนไปด้วยทำหัวข้อไหนทำเสร็จก็เขียนอ้างอิงไปด้วยเลยแบบนี้เข้าใจไหมลูกพอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
ตามนี้โอเคจะวางสายแล้ว เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ส่งให้อีกนะคะเผื่องงๆจะได้มาเปิดดูว่ามีอะไรบ้างเนาะตามนี้นะคะ